สำหรับสูตรในการทานเซซามินสูตรเข้มข้น 20 เท่าเอมูราเอ็กนะคะของอาจารย์ปรัชญานะคะ ถ้าหากว่าเพิ่งตรวจเจอนะคะเพิ่งตรวจเจอก้อนเนื้อนะคะ แล้วยังไม่ได้ทำการคีโมนะคะ หรือไม่สู่กระบวนการ ยังอยู่ในระหว่างการรอการวินิจฉัยก็เริ่มทานเช้า 2 แคปซูล ก่อนนอน 2 แคปซูลนะคะ เป็นเบื้องต้นเลยนะคะ ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นระยะ 1 ระยะ 2 นะคะ ก็ทานสูตรเช้า 2 แคปซูล ก่อนนอน 2 แคปซูลเป็นเบื้องต้น แต่ถ้าเริ่มเข้าคีโมแล้วแนะนำทานเป็น 3 เวลานะคะ เพื่อลดผลข้างเคียงคือเช้า 2 เที่ยง 2 ก่อนนอน 2 ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นในระยะลุกลามนะคะ และมีอาการเจ็บปวดร่วมด้วย ลามไปหลายจุดแล้วนะคะ มีอาการอื่นๆแทรกซ้อนเยอะนะคะ ก็แนะนำทาน 4 เวลาค่ะ เช้า เที่ยง เย็นและก่อนนอนค่ะ จะช่วยในการฟื้นฟูสุขภาพได้ดีมากเลยนะคะ กิน 2 แคปซูลนะคะ 4 เวลาค่ะสำหรับคนที่เป็นระยะลุกลามหรือระยะที่ 3 ที่ 4 แล้วนะคะ และช่วงที่ทำคีโมก็ทานอย่างน้อย 2 เวลาเช้า แล้วก็ก่อนนอนค่ะ เพียงพอในการดูแลสุขภาพเลยค่ะ